เรามาตรวจสอบความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับในหน้าที่ 25 ครับ ในส่วนข้อที่ 1 โจทย์ให้ทำการเขียนอะไรครับ ในรูปของร้อยละและเปอร์เซ็นต์ โดยโจทย์เขาให้มานะครับเป็นเศษส่วนนั่นเองครับ มีส่วนเป็นร้อยทุกข้อ ดังนั้นเมื่อเราจะทำการเขียนอยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้ตัวข้างบนนะฮะตัวเศษ เป็นคำตอบที่จะไปเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ทันที ข้อที่ 1 คือเศษ 34 ส่วนร้อยเมื่อมันส่วนร้อยก็จะเป็นร้อยละ 34 และ 34% ตอบให้ครบทั้ง 2 อย่างนะครับ เพราะโจทย์ถามทั้งโจทย์ให้เราเขียนนะครับ ทั้งร้อยละและก็เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นได้ร้อยละ 34 ครับ และก็ 34% จากตัวข้างบนนี้เองครับ ตัวข้อที่ 2 7 ส่วนร้อยครับ เศษ7ส่วนร้อยก็ร้อยละ 7 ครับ หรือ 7% นะครับ เมื่อตัวส่วนเป็นร้อยอยู่แล้วก็ข้างบนคือคำตอบครับ ร้อยละ 99 99% นะครับ ข้อที่ 4 นี้อยู่ที่เศษ 68 ส่วน 100 ก็ร้อยละ 68 นะครับ หรือ 68% ตอบทั้ง 2 รูปนะครับ ในรูปของร้อยละและก็เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้คำตอบออกมาตามนี้ ทีนี้ในข้อที่ 2 ครับ เปลี่ยนมาเป็นเขียนในรูปของเศษส่วนมั่ง ร้อยละก็คือส่วนร้อยนะครับ อย่าลืมนะเขียนเป็นเศษส่วน ฉะนั้นมันก็คือส่วนด้วยร้อยนะครับคำว่าร้อยมันชัดเจนนะครับ เอา 48 มาส่วนด้วยร้อยครับ 74% เปอร์เซ็นต์นี้ก็คือร้อยเหมือนกันนะครับ ก็คือ 74 ส่วนร้อยนะครับ ข้อที่ 3 ครับ 100% ก็ 100 ส่วน 100 เลยครับ เศษ 100 ส่วน 100 นะครับ และร้อยละ 9 ครับ ก็เศษ 9 ส่วน 100 ครับ ง่ายๆเลยครับ ข้อที่ 3 นะครับ เมื่อวานนะครับ ร้านดาวเด่นขายกาแฟร้อนและกาแฟเย็นมีอยู่ 2 อย่างนะ กาแฟร้อนนะครับ กาแฟเย็น ได้100แก้วแสดงว่า 2 อันนี้บวกกันนะครับ บวกกันแล้วได้ 100 แก้วครับ เป็นกาแฟร้อน 36 แก้ว ที่เหลือเป็นกาแฟเย็นครับ ดังนั้นเราจะรู้ได้ไงครับ กาแฟเย็นมันเท่ากับเท่าไหร่นะครับ กาแฟร้อนบวกกาแฟเย็นเท่ากับ 100 นะครับ มันก็คืออะไรครับ กาแฟร้อนครับ บวกเย็นนะครับ บวกเย็นครับ ได้เท่ากับ 100 ครับ ทีนี้ร้อนมัน 36 ครับ เย็นไม่รู้นะครับ บวกกับเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ มันก็คืออะไรครับ ถ้าจะหาคำตอบของกาแฟเย็น มันก็คือ 100 ลบด้วย 36 เท่ากับ 64 นั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อคำถามเกิดขึ้นมาในข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ข้างล่างครับ เมื่อวานนี้ร้านกาแฟร้อนนะครับ กาแฟร้อนตรงนี้นะครับ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ให้ตอบเป็นร้อยละ กาแฟร้อนเราคิดไปแล้วครับ ร้อยละเท่าไหร่ครับ 100 แก้ว มีอยู่ 36 แก้ว ฉะนั้นได้ร้อยละ 36 และกาแฟเย็นนะครับ กาแฟเย็นเราได้คำตอบออกมาได้แล้วครับ อยู่ที่ 64 ครับ จาก100แก้วก็คือร้อยละนะครับ นี่กาแฟเย็นนะครับ ก็ได้ร้อยละ 64 นะครับ ของกาแฟที่ขายได้เนาะ โอเค ตอบคำถามข้อที่ 3 เรียบร้อยแล้ว มาดูข้อที่ข้อต่อไป สิ่งที่ได้เรียนรู้ครับ จากบทเรียนในเรื่องนี้ เรามามีคำถามนะครับ ให้มาแล้วก็มาทำการตอบนะครับ ปฏิบัติตามโจทย์ด้วยนะครับ ในส่วนของโจทย์บอกว่าในกล่องนะครับ มีอยู่กล่องหนึ่งเนี่ยนะครับ มีลูกบอล3สี ใส่เข้าไป3สีมีหลายลูกเลยนะครับ เป็นสีแดง 25 ลูกนะครับ แดงครับ ขาว 60 ลูก เขียว 15 ลูกครับ ลองบวกดูสิครับ มีกี่ลูกครับ 25 บวก 60 บวก 15 ครับ เท่ากับ 100 ลูกพอดีครับ 25 บวก 60 บวก 15 นะครับ เท่ากับ 100 พอดีเลย มาดูโจทย์ต่อมาดีกว่าครับ เขาให้เราทำอะไร ข้อที่ 1 ถ้าอยากทราบว่าลูกบอลสีแดงคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ลูกบอลสีแดงอยู่ตรงไหนครับ ลูกบอลสีแดง 25 ลูกครับ ลูกบอลสีแดง ตรงนี้ครับ 25 ลูก จากทั้งหมด 100 ลูก ฉะนั้นมันก็จะต้องเป็นร้อยละ 25 ครับ ถามเป็นร้อยละนะ ร้อยละเท่าใดนะครับ ฉะนั้นตอบเป็นร้อยละ ขั้นตอนในการหาคำตอบด้วยมีนะครับ ขั้นตอนในการหาคำตอบ ต้องไปหาขั้นตอนมาครับ เดี๋ยวเราจะทำนะครับ หาคำตอบตรงนี้ก่อนว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวจะแสดงวิธีทำให้ดู ทีนี้ถามว่าลูกบอลที่ไม่ใช่สีเขียว ไม่ใช่สีเขียวนะครับ คิดเป็นร้อยละเท่าใดครับ ไม่ใช่สีเขียวมันก็คือสีขาว นะครับ บวกกับสีแดงนะครับ สีแดงบวกสีขาวนั่นเองครับ ก็คือ แดงกับขาวเนาะ แดงบวกขาวครับ ก็คืออะไรครับ 25 บวก 60 ครับ เท่ากับ 85 ลูกครับ หรือใครจะใช้วิธีการเอาทั้งหมดครับ ลบด้วย สีเขียวนะครับ 15 ก็ได้ครับ มันก็เท่ากับทั้งหมดคือ 100 ลูกครับ ลบด้วย 15 ก็เท่ากับ 85 เหมือนกันนะครับ ใครจะใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ ได้คำตอบออกมาตัวเดียวกัน เดี๋ยวเราจะไปทำการแสดงวิธีการหาคำตอบออกมาด้วย นะครับ มาดูกันเลยครับ ในข้อที่1นะครับ เราต้องการที่จะหาลูกบอล นะครับ ต้องการที่จะหาร้อยละของลูกบอล แต่ละสีนะครับ โดยเฉพาะสีแดงถูกต้องไหม ดังนั้นเราต้องหาทั้งหมดก่อนนะครับ ทั้งหมดเราก็จะเอาสีโทษทีจำนวนของบอลสีแดง สีขาวและสีเขียวมารวมกัน สังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับ ต้องการ นะครับ หาทั้งหมดก่อนนะครับ ทั้งหมดมันก็คือสีแดง สีขาว สีเขียว 3 สี ก็คือจำนวนของสีแดง สีขาว และสีเขียว รวมกันได้ 100 ลูกนะครับ นั้นแสดงว่าถ้าคิดทีละสีก็คือ จำนวนตรงนั้น ส่วนด้วยจากทั้งหมด 100 ส่วน นะครับ ดังนั้นลูกบอลสีแดงครับ ลูกบอลสีแดงที่มี 25 ลูก มันก็คือร้อยละ 25 นั่นเองครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมด 100 ลูกพอดีนะครับ ของลูกบอลทั้งหมด วิธีคิดก็คือเอาทั้งหมดมารวมกันหาจำนวนลูกนั่นเองครับ พอเรารู้ว่ามันได้ 100 ลูก ฉะนั้น 25 ลูกก็คือร้อยละ 25 ไม่มีอะไรนะครับ ง่ายๆครับ ข้อที่2ครับ หาจำนวนลูกบอลที่ไม่ใช่สีเขียว ถ้าไม่ใช่สีเขียวมีวิธีการคิด2อย่างถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่สีเขียวก็คือสีแดงบวกกับสีขาวก็ได้นะครับ หรือใช้ทั้งหมดลบ ด้วยจำนวน 15 ก็ได้ครับ นี่ครับ ลูกบอลสีเขียวไปลบ ลูกบอลทั้งหมด ลูกบอลสีเขียวคือตรงนี้ครับ ไปลบลูกบอลทั้งหมด ทั้งหมดมี 100 ลูกนะครับ เราได้ 100 ลูกนะครับ ก็จะเหลือ 85 ลูก ดังนั้น 85 ลูกจากทั้งหมด 100 ก็คือได้คำตอบออกมาว่าเป็นร้อยละ 85 ของลูกบอลทั้งหมด ใครจะทำการคิดโดยการเอาอะไรครับ เอาสีเขียว ลูกบอลสีเขียวกับสีขาวไปบวกกันก็ได้นะครับ ขอโทษที สีแดงกับสีขาว หรือเอาสีแดงกับสีขาวนะครับ ครูเขียนเป็น ได้เท่าไหร่นะฮะสีแดงอยู่ที่ 25 ครับ บวกกับสีขาวอยู่ที่ 60 ก็ได้เท่ากับ 85 เหมือนกันครับ เมื่อเรารู้จำนวนบอลที่ไม่ใช่สีเขียวแล้ว เราก็เอาไปตอบคำถามก็ได้คำตอบเดียวกันก็คือ ร้อยละ 85 โจทย์ถามเป็นร้อยละนะครับ ตอบเป็นร้อยละครับ